สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราก็ จะมาปอก หน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้หน่ออ้วนๆหน่อใหญ่ๆ อันนี้โคนนี่เริ่มแก่นะคะ เขาเรียกว่าหน่อไม้ <coughs> หน่อไม้เดือน10นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เขาเรียกว่าหน่อไม้จะบินนะคะ ถ้าเราไว้เขาก็จะรีบ ตั้งปล้องให้ไวนะคะ อันนี้เราต้องไม่ต้องการให้เขาเป็นลำ ก็จำเป็นจะต้องขุดเขาเรื่อยๆช้าบ้างไวบ้างถ้าช้าไปก็ จะมีปล้องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะ เอาไปหั่นแช่น้ำหืน ดองไว้นะคะ <coughs> เมื่อวานหลานสาวบอก หมดแล้วที่เอาไปให้หมดแล้ว ก็คือให้กินก็กินของที่ไม่ต้อง ฟอกสีเราทำเองนะคะ ทำใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้า เพราะที่นู่นจะมีพระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านทุกวัน ไม่เหมือนที่บ้านไร่นะคะที่บ้านไร่ วังพยอมจะไม่ค่อย จะไม่มีเลยไม่ใช่ว่าไม่ค่อยไม่มีพระมาบิณฑบาตนะคะ เพราะว่า วัดอยู่ไกล ประมาณ2 กิโลนะคะ นี่ก็จะได้หน่อสวยๆแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เราปอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปหั่น เพื่อ แช่น้ำหืน ก็คือจะใส่น้ำเปล่า หรือว่าจะใส่น้ำเปล่าผสมเกลือแกงนะคะ แช่ไว้1 คืน มีเวลาว่างเมื่อไหร่ เราก็ มาล้างนะคะล้าง 3-4 น้ำล้างจนน้ำใสแล้วก็ ใส่กระปุก ใส่เกลือ ปิดฝา ก็เป็นว่าดองได้เสร็จเรียบร้อยนะคะเก็บไว้กินได้เป็นปี2 ปีนะคะไม่มีเสียนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ